เป็ดดอกกี้ ขายยังคะลุง สมพักวะ สมพักถุงเจ้าบาทนะ
ถุง10 บาทดีเด้อ
ถุง10 บาท สมพักอ๋อก็ได้
ผักกาดน้อย
ผักกาดนะโอ้ยานมันเหี่ยวก่อนหนูบ่ได้กลับบ้านเอานี่แหละ ซื้อซอยเราก่อน ขายดิบขายดีค่ะ อุดหนุนเพิ่นหนึ่ง โอ้ยเนาะ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย ไปซื้อของบ้านโนนสะอาดก่อนค่อยไป ไปซื้อ น้ำก่อนนะคะ ค่อยไปนะ โอ้ อันนี้ซื้อ ให้ผู้ใดเนาะบาทเนี่ย มาดามไม่ได้กินดอกค่ะพอดีซื้ออุดหนุนลุงเพิ่นเนาะ อุดหนุนลุงเพิ่นบาทนี่ ไปต่อละเบ้อบาทนี่พี่น้องให้ผู้ใดเนาะ ได้แล้วไปต่อ ป้าผักบัวเพิ่นงามงามเพิ่นนะ ปลูกผักไว้งามขนาดเลย ละหมู่บ้าน ร้านค้าชุมชน สวัสดีค่ะ โอ้เฮ็ดหยังกันเด้ สดายเนาะแม่ค้านี่ แม่ค้าอยู่อยู่บ่ ป้าขายดีบ่ แสดงว่าขายดีได้นี่ ฮะกินอยู่เถอะกินอยู่สมผักนี่ บ่กินฮะ
นะเจ้าซื้อบ่
จ้า
เจ้าซื้อเลี้ยงบ่
ใช่ใช่ เอาไหม
เอา
อุดหนุน อุดหนุนพ่อใหญ่เพิ่นเมื่อกี้นะ ก็เลยว่าจักสิให้ไผไปให้เจ้าก่อน อันนี้ค่ะสมพัก หนูบ่ได้กินล่ะ
ได้จ้า
จ้า เมื่อหลังจะมาอุดหนุนเด้อ
จ้าบ่เป็นหยัง
ยายเพิ่นอยู่อยู่
อยู่ตลอด
ฮะอยู่ตลอดฮะ
จ้า
โอ้ไปเฮ็ดบุญบ้านผู้กลางก่อนเมื่อหลังจะแวะหาเพิ่นไหม เวียกหลายขนาดไหม ยายเพิ่นอยู่เนาะ
ถอยหนีอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้งค่ะ
จ้าสวัสดี ปีใหม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่พ่อเห็นแมวเห็นแมว
นอนเราหายแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวย
จ้า หอดอยู่บ่บ้านโคกกลางมันนี่สิไปเฮ็ดบุญบ้านโคกกลาง
ที่ไม่ลืมกัน
เห็นน้องแมวค่ะ เห็นน้องแมวให้อาหารน้องแมวก่อนมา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 ลูกมา
แมวบอก
เออ
เทลงกองไว้หันมันก็มากิน
อ๋อนี่นี่ค่ะเทวันนี้ลูกอ่ะมากินเอาลูกอ่ะ
กองไว้เพิ่นอยู่หันโลด
ใส่เนาะ อยู่นี่ค่ะเดี๋ยว ขออนุญาตเทพื้นเด้อค่ะเด้อ
มากินน้ำไข่ตลอดได้หัน
อ๋อให้เพิ่นกินเนาะ
บอกแมนตอนแรกมาตัวเดียว
ได้ ฮะ
ตอนแรกมาตัวเดียวบัดนี้ค่อย
อ๋อหลายตัว
จักมาแต่ใส่เพิ่มอีกบัดนี้
อ๋อนี่เอาว่างไว้แถวนี้สัน
บ่ได้เลี้ยงได้แต่แมวทั่วที่
เออเอาว่างให้เพิ่นตรงนี้ค่ะ
เจ้ามาเล่นน้ำแล้วให้พวกเจ้ากิน
เห็นน้องแมวค่ะทุกคน เออ
มาตัวหนึ่งแล้วชวนกันมาอีก
อันนี้โล่งสีหะนี่ฮะหรือยังนี่
อ๋อลงเก็บขยะตัวคอย
โรงเก็บขยะเพิ่นเนาะ
ซื้อเศษ
อ๋อของโรงเจ้าแม่นบ่
แมน
เออ
บ้านเฮือนของเฮือนป้า
อ๋อ
เฮือนป้าบ่มีคนอยู่เขาก็เลยเก็บเศษขยะ
อ๋อ
ทอดที่แด
แต่ก่อนก็เป็นเฮือนคนแมันบ่
ฮะ
แต่ก่อนก็เป็นเฮือนคนแมันบ่
แม่นเฮือนป้าตัวคอยเดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่โคราช
อ๋อและบ้านหลังนี้เด้
หลังนี้ของพ่อใหญ่ผม
อ๋อเพิ่นอยู่อยู่บ่
เราเสียแล้ว
อ๋อแล้วผู้ใดอยู่บัดนี้
ผู้ใดอยู่ก็ลูกชายเพิ่นอยู่
อ๋อลูกชายเพิ่นอยู่อยู่เนาะ
ลูกชายเพิ่นอยู่เฮือนอ้ายผู้ช่วยเหมียวเด้
อ๋อเพิ่นอยู่อยู่
แมน
ไปยามใดก็บ่ค่อยเห็น
อยู่เพิ่นเฮ็ดอุปกรณ์ของเพิ่นเห็นบ่ต้นไม้ได้หลายค่ะ
คนอยู่ กินแล้วค่ะนี่
เออ
โอ
ตะกี้จักมาแต่ใสมาอยู่นำตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็ชวนกันมา
้ นะเทไว้ให้เพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็ย้านเนาะ
แมน เพราะว่าบ่ได้มามันบ่แม่นแมวเลี้ยงอะนะ
อ้าว กินให้อิ่มเด้อ ไปกันเด้อ
จ้าจ้าจ้าขอบใจหลาย
สิไปเฮ็ดบุญกองเข้าบ้านโคกกลางเหรอ
ฮะ
เออจักสิฮอดบ่ <laughs> จักมื้อใดเด้อ ไปแล้วไปแล้ว
จังน้อยกับบุญเดือนสามบ้านโนนสะอาดคือกันนะ
บุญเดือนสาม
เฮ็ดกับบุญเขาจี
บุญเขาจี้เมื่อใด
ยักษ์เขากำลังประชุมกันเมื่อวานนี่ก็เลยไม่ได้ถามเขาซ้ำ
อ๋อบ่ เออ คือสิได้เนาะ
บุญเขาจี
อันนี้ก็ร้านกับข้าวด้วยพี่น้องนี่นะ เพิ่นขายกับข้าวนะคะอุดหนุนได้ค่ะอยู่บ้านโนนสะอาดนะคะ
เขาโทรมาสร้างก็ พอขายได้อยู่
พอขายได้เรื่อยๆค่ะ
มือละ10 กว่ากล่อง
10 กว่ากล่องพอโอ้
ไม่ได้หลาย
วันละ 10 กว่ากล่องกล่องละเท่าไหร่นะ
กล่องละ35 บาท
35 บาทเนาะ
บางครั้งก็40
โอ้ได้
มื้อนี้เขาโทรมาสั่งแล้ว5
มัน
กล่องกล่องละ 40
อ๋อบ่ มาดามโพก็มากินน้ำเพิ่นประจำอยู่ค่ะ วันนี้ไปก่อนบ่มีโอกาสกินมานี่ ไปเวียก่อนเอ๊น้องแมวเพิ่นกินแล้ว เพิ่นย่านเฮาโอ้โอ้กินเลยลูกไปแล้ว มีอุปกรณ์ ขายขยะเพิ่นเนาะ โอ้ยน้องพี่น้อง ไปแล้ว สิไปบุญ สิได้ฮอดบุนี่ พี่น้องเอ้ย ยายเดี๋ยวจะมาหาเด้อ นี่บ้านยายที่มาดามเดี๋ยวจะมาเด้อยาย สิไปเฮ็ดบุญก่อนบ่มีเวลาแวะเลย แวะแน่นอนค่ะเดี๋ยวมือหลังก่อนเนาะ แวะหลายมองกับบ่ฮอดวัดจักเทื่อค่ะ โอ้ยนี่ก็ได้ ลุงบุญมี ลุงบุญมีกินข้าวกับหยัง โอ้ยเนาะ เนี่ยบ่ฮอดใจอีกแล้วจอดอีกแล้ว กินข้าวกับหยังเด้ อาหารให้น้องแมวกับน้องหมาก่อน นี่ค่ะ อ่ะลูกอ่ะ กินลูกอ่ะ อ้ายยายเด้อกินลูกแบ่งกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยค่ะ เนาะกินเลยกินเลย เจ้าอาหารเราดอลุงหมี
จะซับอ่อนไม่หลาย
ก้อยเซ็ต โอ้คักขนาดเนาะ
เออยายจ้า
เอ็มตะกี้
จะยินนะแจกเล่าเนี่ย
เจียกเล่าเลยกินดิบมากินดิบเนาะ
เออก้อยเอา
โอ้
มือตามจ้า
หุงข้าวกินเองนี่เขามาให้บ่
นึ่งเอาเลย
ฮะ
นึ่งเอาครับ
ทำเองบ่
ครับกำลังกินข้าวเช้าไผ่นึ่งให้
เออ จากผู้ใดหุงให้ไป
ฮะ งมเอานี่นะ
งมเมาเนาะ
ครับงมนึ่งเอา
โอ้ลุงเอ้ย เสื้อผ้าเจ้ามีใส่ตัวนี้
แต่อันไม่มีมันซื้อว่าแบบนั้นน่ะสีกะ สิบเยอะอีกสิบเยอะอ่อนหนึ่งเถอะ
แต่โร
อ่ะเบื่อนี่
อ่ะเบื่ออยู่เนาะโอเคโอเค
ใส่อ่อนก็ ได้มุดหน้าตัวนึงอ่อนเถอะ
เออเนาะลายแล้วแน่คน <laughs> เสื้อผ้าลาย
ได้สไปอ่อนสไปอ่อนแซ่บอ่อนด้วยเลยเสื้ออ่อนเสื้อเนี่ยเออเซาะจ้า
เนาะ อ๋ออยากได้ข้าวสาร อยากได้ข้าวสารเนาะ
เนี่ยก็ไม่ได้ล้นหรอก
วันนี้หนูให้100 บาท อันนี้ยิบ วันนี้หนูให้100 บาท
เออเอาครับขอบคุณมากครับ
เออค่ะ จ้ะ ให้100 บาทนะคะวันนี้
สาธุความเจ็บ
มีตามกำลังให้ค่ะคุณลุง
ครับ
เปาะไว้ไดไปกันเด้อบาทนี้เด้อ
เออสาธุครับ
เมื่อหลัง หนูจังมาเยี่ยมใหม่นะคะ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ชุดเสื้อผ้านี่ไม่ต้องเอามาก็ได้ครับ
จ้าเสื้อผ้าไม่ต้องเอามา
ถ้าจะให้ข้าวสาร
ให้
เจ็บจะได้ความไข่ยายมีนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเลยเด้อความไข่ต่อไปเด้อเอ้ยให้เจ้ามึงอายุมันยืนมันยืนเด้อ
แก100 ค่ะ สาธุสาธุ เออ
เออ
ไปเลยเด้อ
เออ
ไปเวียกก่อนสิไปเฮ็ดบุญสิได้ไปฮอดวัดบุนี่ อะไรขาลูกอะไรขา อยู่ดีไม่แห้งเด้อเดี๋ยว
โอ้ลูกก็เป็นทหารเหรอ
เออลูกกับลูกเพิ่นไปทหารค่ะ ตาเพิ่นก็มองไปเห็นเด้อบุญลุงบุญมีนี่ เห็นลางๆค่ะลุงบุญมี
ร่างก็บอกมันขาวหมดเลยบ่เห็นซ้ำนี่
ขาวคือมันขาวมืดไปเลยโอ้ยมันขาวแบบ
ครับบอกมันไม่ได้มืดมันขาวลูกเดียว
มันขาวลูกเดียวเนาะ
ครับ
โอ้ย
ย่างบางนี้บ่เห็นนี่นี่มันขาวเบิดได้นี่นะ
ค่ะ
แต่ยี่30 ปี
30 ปีแล้ว
ไปยี่ว่าเพิ่นอายุ10 ปีตัวละ15 ปีเป็นอยู่ลีก
โอ้
ระหว่างเป็นอยู่ลีกระหว่าง15 ปีเซารีน
อ๋อพอ15 ปีนี่เบิดเลยบ่เห็นเลย
ครับเป็นอยู่ลีกเหรอ
บัดนี้ที่แรกนะเป็นลมบ้าหมูก่อนเนาะ
ครับเป็นลมบ้าหมูก่อน
บัดนี้เพิ่นก็หลังๆเพิ่นก็มองบ่เห็น จนเลยซุมื้อนี้เห็นขาวอย่างเดียว
ก็ขาวลูกเดียวเลย
โอ้ เห็นขาวอย่างเดียวเลยบาดนี้ โอ้เนาะลุงเอ่ะอยู่ดีไม่แห้งเอาลูกสาวเพิ่นฝากมาให้อยู่
อยู่ชลบุรีพุ่น
โอ้อยู่ชลบุรี ฝากให้ได้หลายบ่แต่ละเดือน
เดือนละพัน 1,500
โอ้สาธุน้ำเพิ่นถือว่าเขาก็
สองอย่างนี่มีแต่เงินพิการกับเงินลูกภาคนี่
อ๋อ โอเคเนาะเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนค่ะอยู่ดีไม่แห้ง
คุณถ้างวดหน้าฉันจะให้ข้าวสารนะครับเด้อ
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องเสื้อผ้าดีจะให้สองตัวก็พอ
ได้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 อยู่ดีไม่แห้งค่ะ มาดามของพวกก็ไปแล้วบาทนี่ อ้าวน้องหมาสงสัย ยังบ่คุ้นกับอาหารเม็ด ไปเด้ออยู่ดีไม่แห้ง ไปแล้วไปแล้วไปเลยลูก ไปแล้วลุงบุญมี ปลูกถั่วปลูกหยังเอ้ย ไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็พี่น้อง โอ้ยน้องหมา บ่ได้แวะเด้อ โอ้ย ถนนลาดยางคอนกรีตแต่ละห้องก็ได้นิด อีกนิดนึงสิฮอดหมู่บ้านก็บ่ฮอดเนาะ ลุงบุญมีนี่มาดามหมูโพก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นประจำนะคะ บางทีก็เย็บยื่นให้บ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ มาดามหมูโพกับบ่แม่นบางคนมีเงินมีคำหลายเด้อพี่น้อง แต่ก็แบ่งปันน้ำใจให้ ถามว่ามีเงินมีคำบ่บ่ดอกค่ะ คุณน้องควาย โอ้ยเนาะ เริ่มแรงเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้มาดามโมโคก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโคเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ